สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับ Mr. M Gaming นะครับกับผม Mr. M ครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับ
สวัสดีฮะ
ไม่พูดอ่ะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับผมริบกุ้งนะ
อีกคนนึงไม่แนะนำตัวนะเราก็จะไม่พูดชื่อเขาแล้วกันนะ
ไอสัตว์
อ๋อก็ไม่พูดเองอ้าวเราพูดคำหยาบในคลิปผมได้ไงเนี่ยโอ้โหโหดร้าย ไม่น่าคบเลย
อย่างที่คุณรู้กันดีนะฮะน้องใบหม่อนมาจาก channel อะไรก็นั่นแหละหัวหน้า channel อยู่นี่นะฮะ
พูดทำไมเนี่ยคำหยาบเนี่ยเป็นหัวหน้า channel พูดคำหยาบอ๋อโอเคครับวันนี้เรามาอยู่กันกับ Minecraft นะคอสเอ้ยไม่ใช่เซิร์ฟคอสโมนะครับ
คอสโม
ก็เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะแหมก็เดี๋ยวผม
เออ น้องใบหม่อนเปิดรายการ
อันนี้อาจจะ
การเปิดรายการจบแล้วใช่ไหม
น่าถามเนาะ
เอาละครับก็ตอนนี้ก็ต้องอยู่กับผมนายออมกันอีกครั้งนะฮะวันนี้ก็มาเล่น
นะครับ
MC Cosmo นะฮะกับน้องใบหม่อนกับน้องริวนะฮะหรือไอ้กองนะฮะ
เขาไม่ให้พูดชื่อนั้นพี่ก็ ก็นะครับ
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟมินิเกมนะครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่ม เราจะ cast นะก็ไปช็อตๆนะก็คือเราจะจัดอันนี้ก่อนนะ Survivor Game นะก็เหมือน Hunger Game นะคะโดยการ
มันไปไหนกันหมดแล้ววะ
ที่เราจะ อยู่ตรง Survivor Game ครับ ก็จะเป็น มากันยังไงเร็วอะ
เอาผมเข้ามาแล้วนะผมเข้ามาตั้งนานแล้วนะ
เยี่ยม เข้าเร็วจังก็จะเป็นอันนี้ก็คือการหาของนะเพื่ออยู่นานๆรอดนะเพื่อจัดการคนแบบไอ้ ยังไงคือถามว่าเล่นเป็นทีมได้มันก็ได้นะ แล้วแต่คุณจะแบ่งของอะไรกันนะมาเราเริ่มกันดีกว่า
ขอตั้งค่าแบบ
โอ้ เอาไหนครับ
ก็คลิปนี้อัดแหลกนะ ก็ อันนี้ไหมหนึ่งอันนี้ไหม
เอาไหนครับ
อันเนี้ย เดอะ
เออ
ไม่เอาดีกว่าอันนี้ไม่
พวกน้องรอพี่กันก่อนสิ
ไหวละ เดี๋ยวดิหาอยู่ เล่นมังกรไหมโอ้อันนี้เล่นแล้ว
สวัสดี
โอ้ไวเบิร์นเขาเล่น
โซน85อันนี้มันไอ้นี่ไปไหน เฮ้ยอยากเล่นอันเนี้ย
ฟันแลนด์
อันนี้โอ้ยไม่เอาฟันแลนนี่เล่นบ่อยอันนี้เนี่ยอันวนเนี่ยอันวนเนี่ยอันวนเนี่ย
อันไหน
มาอันไหน
เนี่ย
นี่อันนี้ออก
อันนี้ อันสุดท้ายอ่ะ
ไปเลย
อันเลย
หนึ่งสองสาม
ช้า
ปึ๊บ
แม่ ก็นะครับ เราเห็นทุกคนอยู่ใกล้กันเลยพี่อ้อมเห็นหลังพี่ว่าเป็นทางออกอะวิ่งออกทางนั้นเลย
โอเค
นะ
นะครับนะท่านผู้ชม
ก็ถ้าเป็นทีมเนี้ยตีกันเองได้ไหมได้นะแล้ว ก็ดีนะเมื่อเหลือ3คนสุดท้ายนะครับมันจะเริ่ม
สี่สี่สี่คนสุดท้าย
3 พี่ 3 มโนพี่
สามสามพี่สามเซตนี้สาม
ก็ถ้าเป็น4ก็จะนับเวลาการจบนะแต่ถ้าเป็น3ก็จะเริ่มเลยทันทีนะก็ภายใน15วินาทีนะ ก็จะเป็นการเดธแมทก็คือแบบสู้กันเองนะเพื่อที่ว่าจะหาว่าใครเป็นคนชนะเลิศนะ คนที่ชนะเลิศก็จะได้90 พอยนะในรถได้ด้วยนะครับ แหม
อืม พี่ว่าถ้าคนมันไม่เข้ามาเอาไปหยิบของแล้วมาบวกกันตรงนี้เลยดีกว่าไหม
ไม่ได้ครับมันเริ่มได้5 คนครับ
ต้อง5 คนขึ้นครับพี่
ทีนี้น่าจะนานเพราะรอคน ตอนรอได้เลยนะเนี่ย
อืม
ออกไหมครับออกไหมออกไปแบบอื่นไหม
ออกก็ได้นะ
อืม
ออกไปแบบอื่นดีกว่า
ออกออกเถอะออกเถอะ
ก็การออกก็กดตรงนาฬิกานะ เพราะว่าที่คุณเห็นชื่อเนี่ยเป็นสีเหลืองสีฟ้าอะไรประมาณนี้นั่นเป็นยศฮีโร่นะฮะยศฮีโร่จะเป็นชื่อสีฟ้านะเอาห้องที่มัน
หาไอที่มีคนเข้าไปแล้วคุณ
เอ้ยอันเนี้ย6 คนเนี่ยเดี๋ยวลองสู้เนี่ย
ไหนไหน
เนี่ย
ปาผมเข้าไปแล้ว
อันแรกเลย
ไป
ผมไปแล้ว
เข้าแล้ว
เข้าละ
ก็ปีบของก่อนนะเอ้ยท่านริ
เอา
เอ้า
วด้าน
อยู่นี่
เริ่มเลยเริ่มเลย
หลัง ริวด้านหลังอ่ะ
โอเคด้านหลังเลยใช่ปะ
ใช่
อืม
ด้านหลังเลยนะ
พี่ไม่เห็นพี่อ่ะพี่อยู่ไหนพี่ออม
อยู่ข้างๆแกเนี่ย5 วิ 4
เหรอไปเก็บของหยิบของหยิบของหยิบของสิไอ้
มาหยิบแล้ววิ่งกลับแล้ว
โอ้โหมีคนเอาดาบไปแล้ว เพนเอ๋วิ่งสิเอ๋ อยู่ทำไมล่ะเอ๋
อืม
โอ้ ก็แบบนี้ผมเล่นบ่อยนะก็คืออ่ะ
มาใครเข้าห้องทอล์กมาช่างมัน
ช่างเถอะ เอ้ยพี่มาทางนี้เลี้ยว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  เอ้าก็บอกให้ออกมาทางด้านหลังไงหายไปไหนหมดเดี๋ยวไปแบ่งของอีกทีนะ นั่นแหละนั่นแหละมาเร็วมาเร็ว
อืม อืมอืมอืม
มาเร็ว
อืม
อาวุธก็อ่ะพี่ออมเอาไปเฮ้ยพี่ออม อ่ะ
แหลกอะ
ก็มีแต่จอบอะ <laughs> มีจอบกับดาบไม้ชั้นความคมนะ แต่แล้วเมื่อกี้นะครับ ไม่มีเนาะ
นี่ขึ้นทางนี้
ผมจะไปเสียงหลอด ดูในนี้ดีกว่าเอาหายไปไหนกันหมดเอาช่างเถอะ
พี่เข้ามาละ
แล้วท่านริวอะริวหายช่างไม่
อ้าวอยู่ไหนกันนะ
พี่ไม่เอาดาบไม้เหรอ
เอามาสิพี่ก็รออยู่
เอา
เอาพวกคุณอยู่ไหนกันนะ
ก็หยิบไม่หยิบอะใต้สะพาน
นี่เจอเราเจอเรา
ก็อยู่ที่เดิมดับไปไหนแล้ว
เอามันอยู่ใต้สะพานเหรอ
ไอผมก็เดินออกไปข้างนอกนะครับ
โอ้ พี่หาของแบบนี้ไม่เจอเนี่ยผมอยากเชื่อเลยอ่ะเอาอาริวเอาดาบไป ดาบไม้
เดี๋ยวผมเห็นกล้องผมเห็นกล้อง
เอาไปก่อน กองมันไม่ว้าหายในแบบนี้ก็คือถ้าสมมุติเราเล่นนานๆนะฮะภายในประมาณ30 นาทีนะมันจะของในกล่องมันจะสามารถบรรจุของได้สรุปจะเอาดาบให้ก่อนที่เราจะไม่ให้
เดี๋ยวพี่ไปหยิบเอง เดี๋ยวพี่หยิบเอง
ช่างเถอะ
เอ้ยพี่
ไม่ให้ไม่ไปดีกว่า
แย่งหมดเลย
<laughs> เอาเบ็ดไปเอาเบ็ดไป
ออกมาทำไม
เอ๊ะเดี๋ยวแบบนี้คุ้นอ๋อรู้ละ
ไม่ต้อง ไม่คุ้นบ้าอะไรเล่นมากี่รอบแล้ว
สองรอบ
จำ
รอบนี้รอบที่สอง
โอ้ความหิวลดลืมไปนะคะเราต้องประหยัดความหิวหน่อยเพราะของกินก็ไม่เยอะขนาดนั้นอุ้ยอุ้ยแหลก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 อุ้ยค้างโอ้ย
โอ้เข้ามาแล้วแหละ
มีพลัง
ริวสัมผัสได้
จำไว้นะครับ แบ่งของกันไม่ดีหรือไม่ให้ระวังนะครับผมจะทอดทิ้งพวกคุณไปแล้วค่ะทุกคนอย่างนี้ได้เลยนะ
เอามอนมอนเอาหมวกมอนเอาหมวก
ไม่เอา มีสองอย่างแล้วจะเอาใช่ไหม
ไอ้กองกอง กองเอาหมวก
ผมปราสาทผมอยู่ในปราสาทอะในโดมแก้วอะ
ไม่มี มันจะเป็นปราสาทแล้วก็ที่นี่มันคือสวนสัตว์นะก็คือแบร์เดอะลงแต่ก็คือสวนสัตว์ที่หายไปนะก็คือมันเป็นสวนสัตว์ร้างนะของน่าจะเยอะเยอะใช่ได้เลยแหละ
โอ้โหดูมันใส่ครบชุดละเอาหมวกไปหน่อยไหม
จำไว้
น้ำก็มีอะกองทำไมกองไม่โดดลงน้ำ
พี่ยอม อยู่ไหนอ่ะจะเอาชุดเหล็กให้ พี่ยอมจะเอาชุดเหล็กให้อยู่ไหนอ่ะ ช่างพี่เขาไปดีกว่า
ครบ <laughs> ครบ
อยู่ในโดมกันหมดเลยอยู่ในโดมกันหมดเลย
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวข้าขอสำรวจข้างนอกก่อนแล้วกัน ถ้าพูดถึงเอาดาบไม้อันนี้ดีกว่า
แล้วเราจะขึ้นไงอะ
โอ้ 7 คนเลยเหรอ
นี่พี่นะ วิธีขึ้นนะพี่
นั่นแหละครับคนที่เคยลงไปแล้วเกือบขึ้นมาไม่ได้
พี่อยู่นิ่งๆนะพี่เดี๋ยวผมจะพาพี่ขึ้นไปบินได้ด้วย
ระวังความหิวหมดนะดื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอฮิวครับ ขอฮิวก่อน
เดี๋ยว
ตอนนี้เราก็หาของรัวๆเลยนะครับ
เหมือนขึ้นมาผิดมุมเดี๋ยว
เพราะว่าในเนี้ยของดีสุดนะสำหรับผมหน้าในนี้นะไอเทม
เย้
เจ้าตาย
แล้วก่อนนะครับ
โอเคครับณจุดๆนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
เราจะเป็นผีเฝ้าของนะ
เราจะวาร์ปไปหาทุกคนเพื่อดูของ
ตอนนี้มาดีดี
อืม
<laughs>
เอาละครับเราจะไปดูคนอื่นกันนะฮะ
ทางกล้องของผมนี่น่าจะแหลกน่าดูนะเพราะ
ยอมเขาถูกทิ้งแล้วนะ
Minecraft เอ้ยคอมมันร้อนจัด
โอเคครับตอนนี้มีคนมีของเยอะอยู่ เอสโอ้ยดับเอสเว้ย
ไม่เป็นไรครับผมมีแล้ว
ไม่เป็นไรพี่มีดาบไม้พี่ก็อยู่ได้
เจ็บไม่เจ็บ
ตู้หู
นะฮะ
ตู้หู
อ๋อตรงนี้เหรออ๋อ
ตู้หู
ครับคุณ
เก็บ
โอเค เจ
หม่อนมีดาบเม็ดเพชรกี่อันนะ
ไม่มี อันเดียว
เขาเดินไปแล้วเราจะตามชีวิต J1572
ผมอยากได้เข็มทิศ
S ด้วย
อันตรายต้องกด
ตอนนี้เขามีของไม่มากนะฮะ
เออพี่รู้สึกว่าเข็มทิศจะนำทางพี่ไปหาคนได้ มิสเตอร์เอ็ม
ไอ้ย่าผมเจอกล่องสองกล่องอ่ะเออเจ๋ง
ก็ได้ไง
เฮ้ยมิสเตอร์เอ็มพี่กำลังจะไปหาแก
อย่ามาเลยเกรงใจ เนี่ยครับที่เขาเรียกว่าทอดทิ้งของแท้ ไหนดูดิเข็มทิศโอเคพี่ออมอยู่อีก90 เมตรสินะโอเค
ว่ายน้ำไป
โอ้แบบนี้ใหญ่มากเลย
ใหญ่ดิ
ก็ บอกแล้วนะไอ้ที่ไม่ทำตามกฎก็โดนทิ้งนะ
อืม
มีผู้เล่นตายไปแล้วอีกหนึ่งคนนะฮะเนื่องจากตกมาตาย
IP นะจ๊ะ ของชอบเลยแหละ
พี่ก็มี
จากผมว่าเดี๋ยวพี่
อย่าลืม
ใช่
จำได้เลยนะครับว่าครั้งที่ผมเล่นนะยาพิษหรือระเบิดคือของสำคัญครับแล้วผมใช้ทุกครั้งนะในการเล่น
อืม
ไม่ต้องห่วงครับใครเจอผมก็ IP นะระเบิดยาพิษ
เออ
ก็ถ้าผมเล่นทั้งหมดก็ สถิติมากสุดในการใช้ยาพิษประมาณ5 ขวด6 ขวดได้มั้งครับ
พี่เดินตรงมาเลยเดี๋ยวพี่จะเจอมอนละ
โอ้
พี่จะชุด
เดี๋ยวพี่เดินตรงไปเลยเดินตรงไปเลยเดิ
ไม่พี่แหลก
นตรงไปเลยตรงไปก่อน
ได้ยาพิษมาอีกประมาณ3 ขวดได้นะคะแม่ใจดีจังระเบิดอีกหนึ่งอีก2
กองดูตัวพี่สิ
ลูกนะ
ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่เดินตรงมาก่อน
คือ ผมอะเป็นพวกตกใจง่ายอะถ้าเจอ ถ้ามาโดยไม่ต้องไม่เสียงนะครับอาจจะโดนตีไป
คุณหมอนรอพี่ออมก่อนก็ได้ดิพี่เขาอยู่ใกล้ๆเนี่ย
อืม
อุ้ยเบนอุ้ยเหลือ3 คนแล้วนี่วะ
เอาแล้ว
ลูกผู้ชายพันดี
ผมกันธนูให้พี่เอง
โอ้โห พี่ยอม
โว้ย
ใจเย็นพี่
พี่ผมจะกันธนูให้
มาช่วยสักคำ มาช่วยกันไหมเนี่ย
ผมกันธนูให้แล้วเนี่ย
อะไรไม่โดน คิดว่าโดนหรือไง
มันโดนพี่นี่ไง อือหืออือหือตัวหูแหลก
อยากเล่นมากใช่ไหมระเบิดอะไปเลย พี่ระเบิด
พี่
พี่คนแหลก เออคิดว่าระเบิดเยอะไงมาดิแน่จริงมาตัวตัวตัวดิ โอ้ย
เอาละครับเอาละครับ
วัดนี่มา
คุณหมอนครับโอ้เขาเก็บธนูไปแล้ว
มันไม่โดนอะ <laughs> มันไม่โดน
มันไม่โดน
ฮะคิดว่าเบิร์ดจะโดนฉันเหรอ แอปเปิลทองก็เยอะนะเว้ย
คือ
แบบนี้แหละคนก็น้อยหน่อย นั่นแหละครับ
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
90 ขอนะ ก็ไม่ยากครับก็แค่ดาบเพชร1 อันก็อยู่รอดแล้วครับ
โอ้
วินเนอร์เฮีย
อยากเล่น ไอเนี่ยสกายวอล
เดี๋ยวคลิปหน้าสกายวอลนะคลิปนี้ก็
อืม
โอเค
ฮังเกอร์เกมแหลก
อีกสักอันแล้วกัน
เกมจบเร็วมาก
จำไว้นะ
แหลก
พี่จำไว้นะถ้าพี่แบ่งของไม่ดีนะพี่ตายนะ
นี่อันเนี้ยอาศัยกี่คนนะ
อ๋อ4 คนเนี่ยเหรอ
เออ
แบบโชว์เนี่ย
ไปเลย โอเค
เดี๋ยวมีคนบัง
หนึ่งสองสามปั๊บ
แม่โอ้ยอันนี้ยาก
อุ้ย
วิ่งออกด้านหลังอะพี่มีบันไดขึ้นอะขึ้นออกทางนั้นเลย
ทางไหนคุณทางไหน
ไม่เป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วง
เนี่ยบันไดเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พี่เล่นแบบนี้ชำนาญละ พี่เล่นแบบนี้ชำนาญละ
เหรอจำได้ผมชนะแบบนี้
อุ้ยเก้าผล
10
10ก็ถ้ามีอยู่3คนจัดการก็ประมาณ
เดี๋ยวพวกคุณเก็บของเดี๋ยวผมเข็นไปรอไปเลย คิดไปคิดมาเอาของหน่อยดีกว่าเว้ย
คิดไปคิดมาหาทางออกก่อน
ไม่ทันแล้วไปแล้ว
ได้เข็มทิศมา1อันจะได้หาทุกคนเจอ
อ้าวมอน
พวกคุณรอผมก่อน
เจอ1คนอยู่ตรงนั้นคาดิมันเนี่ยข้างหลังมีข้างหลัง
ผม นะ
ข้างหลังแต่ผมว่าผู้ชายแน่นอน
อ๋ออย่ายุ่งกับฉัน
วิ่ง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 เดียว
ช่วยด้วย
มีคนตายไป1คนแล้วนะ ก็ในเนี้ยเวลาคนตายนะเราสามารถ support คนได้นะโดยการใช้เสียตังค์นะเพื่อเพื่อน โอเคพี่ดูตึกนั้นนะเดี๋ยวผมดูตึก
อยู่ไหนกัน พวกคุณอยู่ไหนกัน
อยู่ในตึกไง
ตึกไหนอ่ะ
อะไรเป็น คือจะเป็นอะไรที่แบบคุณริวจะหลงทางง่ายที่สุดแล้วมั้งเนี่ย
มันเป็นโซโลปะ
ไม่รู้สิ แล้วหมวกเหล็กมาแล้วเดี๋ยวเอาไปแบ่ง แยกย้าย
ผมอยู่ในบ้านไม้อ่ะ
ไหน
สรุปคือไอริวมันเป็นโซโลปะ
ก็ว่าได้
ใช้เวลาตามหาคนประมาณ5 ชั่วโมง และจัดการภายใน1 ชั่วโมง
เป็นคนเดียวที่ถูกที่ตามใครไม่ทันแล้วก็ชอบนำคนอื่นแล้วก็หายไปเลย เรื่องนี้ริวก็ไม่เกี่ยว
โอ้โห
โอเคโอเค
อ้ออ้อโดนลาวาตายพี่ลาก่อน
ก็ตามก็หาของกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวนะ
พี่ขอลาก่อน
พี่
มากันเร็วจังเลย
ไม่พี่
ไปไกลเลยแหละ อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะ
จะ ไม่ ทำไมเจอดาบเพชรเลยเหรอเปิดกล่องครั้งเดียวเจอดาบเพชรแล้วไม่อยู่ในห้องน้ำ นะ
ตอนนี้ผมไม่รู้รับไปไหนดี
คิด ทุกคนสามารถค้นได้ว่าคนนี้คือผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
กอง
ทิ้งทำไมทิ้งอะไร
กองเร็ว
ครับ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
ครับพี่ พี่ก็ว้ามาหาผมสิ
ไม่ตรงบ่อน้ำมันมีกล่อง
ตรงไหนพี่
แม่น้ำอะ
จริงดิ
อยู่นู่นอยู่ตรงขอบแม่น้ำนู่นระวังคนด้วย
โอ้
ข้าจะอาฆาตแค้นเจ้า
โห
แล้วก็ว่าถือว่าคนนี้เขาดวงดีนะว่าเปิดกล่องหนึ่งเจอของเลยนะโอ้ยอยู่
บังไฟ
อย่าเฮ้ยไปยุ่งอะไรกับมันนะ
บังไฟ
ลาก่อนนะ
ลาก่อย
หนีดิอยู่ทำไม
หนีสิ พี่จะกันลูกธนูให้เอง
ดิจิตอล
หนีสิขึ้นไป หนี มันไปได้นะ เดี๋ยวนะ
มันตามมาแล้ว
แล้วเป็นแล้ว
ตามมาแล้ว
เป็นแล้ว
เว้ย ตรงนี้มีกล่องอยู่ตรงนี้มีกล่องอยู่
ผมเป็นแล้ว
เร็วมาเอากล่องเร็วเปิดกล่องดิเดี๋ยวมีของต้นไม้นะเพื่อน
บวกบวก
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วโอ้ยงงงงแอะ
เอาออกจะได้เล่นตาหนึ่งนะแหมตานี้เราก็ถือว่าเสียใจด้วยนะเจอดาบเพชร2คนเลยนะแหมใครจะสู้เขานะ พวกเราอ่ะเป็นพวกอยู่นานนะเราก็ไปเก่งในอีกทีในเดธแมทเนาะเออ <laughs> สู้เขาไม่ได้
นี่ไวเวิร์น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 
อุ้ยไววันดันชอบ ดันโปรดเลย ถูกมัน ท่านเร็วอยู่ไหน
เข้าไปแล้ววู้ เย่
ไม่เห็นเว้ยเข้าคนแรกก็คือว่าถ้าเราเข้าคนแรกเราจะไม่เห็นนะ อยู่ไหนอะอยู่ข้างกันเลยปะ
อยู่ข้างกันคุณออกไปทางหุบเขาไอ้นี่เหมือนเดิมอะหุบเขาทะเลทราย
เออเอ้ยวิ่งไปก่อนเลยวิ่งไปก่อนเลยเดี๋ยวเอาของ
เออเดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไปเลยเดี๋ยวผมวิ่งไปเลยโอเคนะ
โอเค5 คนนะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้เราดวงสวยไปเรื่องหัว <laughs> ก็7 คนแล้วนะฮะ โอ้ย สุกี้รอดิ
ติดแล้วครับติดละ เอาละผมไปแล้วไม่สนใจแล้ว
โอ้
ทุกคนขอให้โชคดี
โชคดี โชคดีเจอดาบเพชร
ผมวิ่งมาแล้วผมวิ่งมาแล้ว
ดีโชคดีมากเจอไอ้ค่ายโอ้ยเฮ้ยพี่ดูนี่ดิ
ผมวิ่งมาแล้ว
มันไม่มันบวกเลย
วิ่งไม่ทันวิ่งเร็วเกินความหิวผมเริ่มลดเรื่อยๆเร็วข้างหลัง
อ้า
มันมีดาบใช่ไหมมันมีดาบใช่โอ้มจอ
ว
เฮ้ยเพื่อนลงน้ำตัวลงน้ำพามันลงน้ำ
เว้ยแหลก
พามันลงน้ำแล้ว
แหลกว่ะ
เอ้ยเอ้ยไล่คายนี่ก่อนนะ เร็วเข้าประสาทแล้วไล่คายนี่ก่อนอันตรายมันอะ
อืม
เจอกล่องหนึ่งกล่องนะทำไมหลุมศพมีกล่อง
แล้วมันไปไหนละ
เข้าไปกันยัง
ชนะ
พี่ขอกางเกงดิ พี่ขอกางเกงดิ
ไม่ ผมเป็นคนฆ่าทำไมผมต้องให้พี่เอ้ย
ผมไม่มีของเลยเนี่ยผมวิ่งมาอย่างเดียวเลยเนี่ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาของเร็ว
อยู่ตรงไหนอะ
อ่ะข้างหลังเนี่ย
เนี่ยอยู่ตรงนี้ก่อนแล้ว
อ่ะเอากางเกงโซ่ไปพี่เอากางเกงนี่ไปส่วนริวเอา
เอา
ดาบ ดาบไม้ไปแล้วกัน
เฮ้ยเอากางเกงอันนี้มาให้พี่สิโธ่ เอาเกงเหล็กมา
เฮ้ยโชคดีนะเนี่ยไม่งั้น
เอาพี่
ชีวิต ก็ในนี้ก็ของเยอะนะแต่คนก็น่าจะเข้ามาเยอะเหมือนกันนะก็รีบฟาร์มแล้วรีบออกด่วนนะ
เดินทางออกมา
อ่ะริว ดะกางเกงเหล็ก
เย้
แม่
ไม่มีอะไรเลยณจุดนี้
มียาวิ่ง เอาดาบหินไปแทนแล้วกันน่าจะดีกว่า
ดาบคงทนเจริญนะครับ
<laughs>
ผมต้องการของกินนะ
ว่า ก็นะ
ใช่ผมต้องการของกิน
โอ้เจอแล้วของกิน
ผมจะหาให้ได้
เจอของกินแล้ว
ผมจะหาอาวุธด้วยเอ้ยเดี๋ยวนี่มันมีของหรือเปล่าตามแบบ ตาม furnace อะ
ไม่มี
ไม่รู้สิ
เขามาตั้งเพื่อความสวยงาม
อาจจะมีนะครับแหมผมเคยเจอแบบ Easter egg อะไรอย่างนี้อยู่ เฮ้ยทางลงข้างล่างกับดักอีกหรือเปล่า
ใช่ครับลืมบอกไปครับไอHunger Game มันมีกับดักด้วยนะแหมคนสร้างนี่เขาใจดีจังเลย โอเคในนี้ไม่มีลืมไปว่าเคยเข้ามาแล้วเนี่ย โอเคงั้นออกไปเลยดีกว่าไม่น่ามีของแล้วมั้ง
ขึ้นปราสาทเลยไหมเอ้ยจากคนจุดปราสาท
เอ้ยคนเยอะคนเยอะอันตรายอันตราย
ตอนนี้อะไร
เฮ้ยตรงนี้มีทางลงด้วยไหนลงดูหน่อยดิ ไม่อะไรอ่ะ อุ้ย โอ้โหโอ้โห ของแย่มาก
รู้ว่าเสียงแต่ยังคงขอลอง
มีอะไรมั่ง
เอ้ยเพื่อนได้เกาะโซ่กับ
ตกใจเลยพี่อ๋อเกือบตีแล้วพี่
ทองมา เอาอะไรเกาะโซ่เกาะทอง ไหนกันเนี่ยไม่เห็น
โอ้ลาวาเต็มไปหมดเลย
ระวังตัวนะกอง
โอเคงั้นเราจะเดินออกแล้วกัน
มันต้องมี
โอเคนะตอนนี้เราได้ดาบ ตอนนี้เราดาบเพชรครบทุกคนแล้วนะ
ผมไม่มีดาบเพชร
ก็มาเอาสิ
เอ้ยเข็มทิศ
หาผมเจอแล้วกัน
พวกผมอยู่ในปราสาท
เราเข้าไปทำไมก็รู้อยู่ปราสาทอันตรายก็เข้า
ไม่ไอปราสาทที่มีลาวาอยู่ข้างหน้า
ไป
กอง
โอ้โห
พี่ได้เข็มทิศ
ไม่รู้ตอนนี้หาไม่เจอเราต้องหาผมไม่เจอนะ
มาเข็มทิศ
เดี๋ยวพี่แป๊บนึงผมจะเข้าไป
ผมบอกไปถ้าเข็มทิศอยู่ใกล้กันอ่ะมันจะหาคนที่อยู่ไกลไม่เจอนะ
โอ้พี่เข้าไปเลย
พี่ได้ดาบเพชรมาวะ
โอเคงั้นดาบผมก็โอ้ทำไมอีกอันหนึ่ง มีดาบเพชรอยู่4 อัน เยอะแยะมากมาย
ผมจะลงครับผมลงครับผมลงครับ เหลือ5 คนครับ
เฮ้ยเร็วไป ตรงนู้นมีกล่องนะครับเราจะขึ้นหาของ
คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
อยู่นอกปราสาทแล้ว ไม่เจอชื่อคนไกลๆด้วยพี่ออมปะน่ะ ยาวจัง
ไม่ถ้ายาวจัดก็ไม่ใช่พี่นะ
ตอนนี้เราก็ ไม่ยาวขนาดนั้นอ่ะ
ผมเกือบตายแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะเอ้ยพี่ออมจริงด้วยโอ้แต่เราอยู่
โอ้ยพี่โดนตีแล้วว่ะพี่ตายว่ะ
จริงด้วยเว้ย
มันเอาดาบเพชรมาตีอะ
อ๋อจริงด้วย พี่ได้ขอบพี่ก็มีไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่แหลก
เหลืออีกคนเดียวเองอ่ะเหลืออีกคนเดียวเอง
บวกเลยนะบวกเลย
ไงเจอแล้วโอ้ยยศฮีโร่ โอ้โหใครจะไปสู้ได้เอ้ย โอ้โห
มันยศฮีโร่อะ
ก็ชื่อฟ้า เฮ้ยเราดูมันตีดิ
อ้าวแล้วตายสองคนเลยเหรอ
มันตีแรงมากเลยอะแล้วดูดิ ขนาดเราใส่ชุดอะชุด
กางเกงเพชร
มันอยู่
เพชรนะ
อะ
ในปราสาทใช่ไหม
กางเกงเพชรนะโดนก้อนข้างหลัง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  โอ้
ขอแล้วขอแล้วอ้า
น่ะตีเร็วปะเอ้ยตีแรงเนาะ เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่นะ
เอ้ย
โอ้โห โอ้โหยศฮีโร่แบบ ก็ทุกคนเห็นเนาะใส่ว่าก็คุณจะเห็นเนาะว่าใส่แค่
<laughs>
หัวเหล็กกางเกงเหล็ก เสื้อหนัง กางเกงทองนะ คือความจริงอะถ้าชุดแบบนั้นโดนเราตีประมาณใส่แล้วนะคะแต่ว่า เราโดนมันตีประมาณ 2ทีตายนะ
เฮ้ยเจอชีนอนผมเจอชีนอนชีนอนจัง
อ๋ออันนั้นเห็นนานแล้ว <laughs> โอเคตายนี้ก็ตายเร็วอีกรอบนะ
เราจำได้นะว่าเราเคยฆ่า
คุณไม่
นายหลายรอบมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะให้ไอ้ creeper ไปไอ้คลิปพี่คลิปบอยไปก่อนนะเดี๋ยว
ไหนคลิปไปบ่อยอยู่ไหน
ไม่รู้อะหายไปแล้ว
เอาไงดีครับเล่นแบบอะไร
เอาแบบที่มันจบเร็วๆนะ
นี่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 
เฮ้ยอันนี้ไง5 คนเนี่ย5 คนเนี่ย
ไฮเวย์เหรอ
เออไปละ
ไปละ อู้ไฮเวย์จริงๆเดี๋ยวผมอยู่ข้างพี่ออมโอเค
อยู่ไหนอะ อุ้ย แล้วพี่ออมอยู่ข้างผมเนี่ย
เออใช่อยู่ข้างแก
โอเค
งั้นด้านหลังอะด้าน
8 7
พี่ไม่เอา
หลังด้านหลัง
6 5
ของนะพี่จะวิ่งเลย
4
โอเคเดี๋ยวผมเอาของให้
3 2 1เฮ้ยไปทันละไปเลยกลับไป
แหลกแหลกโคตร
วิ่งตามพี่ออมไปเลย
ใครตามมาใครตามมา
ผมเนี่ยแหละ
มีคนตาย โอเคได้ดาบไฟมา
พี่เจอกองพี่ผมเจอกอง
โอ้โอ้โอ้แหลกแหลก
เฮ้ยเดี๋ยวนะแบบนี้คุ้นๆนะ
อุ้ยพี่กลับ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 
นะ หันหลังเร็ววิ่งวิ่งเอวิ่งเร็วข้างหลังเต็มเลย
โอ้ยไอแหลก
ได้ก็
โอ้ คุณเอ็มใช่ไหมใส่กางเกงเหล็กอ่ะ
ใช่กางเกงเหล็กรองเท้าเหล็ก
เอ้ยเอ้ยผมเจอแล้วนะผมเจอข้างบนอ่ะผมเจอเกาะ
จำได้แล้ว จำแบบนี้
ใช่ผมเจอ
ตาย <laughs> ตายนะเคยเล่นอยู่ คือเป็นแบบ
นี่กอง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 
ก็เป็นแบบที่หาของยากยากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเฮ้ยทำไมบั๊กอะ
ใครวะพี่ออมอยู่นี่
นี่มันอะไรเนี่ยเสา โอ้โหสาย
ฟาคา
ไม่ใช่เฮ้ยใครอะตกใจอยู่ปตีเลย
ไอ้สีดำอย่างนี้มีใครอีกอะ
ไม่พี่ออมวิ่งตัดหน้าเราไม่รู้ว่าล่ะเออ
เออแต่ถ้าพี่ออมอ่ะไปเกือบตีพี่เขาหลายรอบมาก
ไม่รู้ว่าพี่เขาใส่ชุดหนังไง พยายามทำไมพี่ชอบวิ่งตัดหน้าคนพี่ก็รู้ว่าผมเป็นพวกที่ตกใจอยู่
มีอะไรแบ่งมา
เจออย่างนี้ผม มีหมวกไปให้ริวดีกว่าริวยังไม่มีของ ริวเว้ยเอาของเร็ว
โนมันยังไม่มีของมันเอาดาบไฟพี่แพท
อ่ะดาบอ๋อเหรอ
จากไฟอะไรอ่ะพี่
อันนั้นดาบไฟที่ให้ไป
เอาดาบมา ดาบมามั่งพี่ไม่มีดาบวะ
มีแต่เอาดาบทองไปแล้วกันพี่
เอาพี่เอาไป
อยู่ไหนวะ
ไม้ไอ้คงทน
เอ้ยเข้าไปดูในนั้นดิ
ลงนอ
โหจะเสี่ยงขึ้นไปดีไหมนะไม่ ตกมาไม่คุ้มเท่าไหร่
กองมีดาบ
พี่เราพี่
ระวังตัวด้วยนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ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 
คนเมื่อกี้เจอคนน่าจะฆ่าคนก่อนเพราะว่ามันจะได้ ก็นะครับการ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย creeper boy creeper boy
โอ้คีปี้บอย
เจอมันอีกแล้วเหรอ รอ โอ้โหของเต็มตัวเลยเดี๋ยวใจเย็นจะของเต็มตัวเลยใจเย็นใจเย็น อุ้ยโอ้ยตีไกลด้วยเหรอโอ้โหเราตีให้มาติดพิษก่อนก็ได้ โอ้โหใครจะสู้มันได้เนี่ยไปไปไปออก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 
ออกออกออก
ไปครับ
ใครจะไปสู้มันได้เนี่ยโอเคงั้นเรา
ปิดคลิปครับปิดคลิปเลย
เอามาตรงหน้าโครงกระดูกดีกว่า เน่มานี่เรามานี่เรา มาตรงนี้สิยืนให้มัน อ่ะยืนบนยืน
ยืนบนแท่นดีกว่าเท่กว่า
เอา เดี๋ยวเอาแบบให้มันเห็นหัวกะโหลกทางหน้าดีกว่า มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้นั่นแหละนั่นแหละ
เปิด shader แป๊บ <laughs> จะปิดคลิปอะ
ก็นะครับวันนี้เราก็ชนะ1แพ้3 4เท่าไหร่นะไม่รู้ค่ะแพ้เยอะนะก็
หลายครั้ง
นะครับไม่ต้องบอกเลยแพ้เพราะใครครับ Creeper Boy นะแล้วก็งั้นก็คลิป ไมค์ครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมให้ID เซิร์ฟไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่างที่รู้ๆว่าน้องใบหม่อนจบคลิปไปแล้วแต่ของผมยังไม่จบนะเลยบอก
บ๊ายบาย
แต่ผมยังไม่ได้กดหยุดครับ
อยากจะบอกกับเพื่อนๆ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าคลิปนี้อาจจะมีความ อะไรแหลกเยอะนะฮะเพราะตอนนี้เครื่องมันร้อนแล้วก็ไมค์อาจจะมีลมเข้าเยอะนะก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมในที่นี้นะ แล้วเมื่อกี้
ไม่ต้องห่วงครับผมก็แหลกครับ
พี่ไปเจออะไรวะ
ผมยังไม่หยุดคลิปด้วย
พี่ไปเจออะไรวะไอ้ที่มันเป็นอะไรเรื่องอะไรนะ
ผมหยุดคลิปแล้ว
ช่างมันเถอะ บ๊ายบาย
ไปแล้ว